ระบบฝากเลี้ยงนะฮะถ้ามีคนสนใจนะการลงทุนผลตอบแทนรายละเอียดเป็นยังไงครับอา
ก็ถ้ามาฝากเลี้ยงกวางกับเรานะ แล้วเมื่อมีผลผลิตออกมาเนี่ยปีหนึ่งปีละครั้งเนี่ยกวางมีผลผลิตออกมาเนี่ยเรามาบริหารจัดการให้ลูกค้าเรียบร้อยเนี่ยตัดค่าใช้จ่ายเรื่องการเลี้ยงทั้งหมดนะลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะเราทำเลี้ยงให้ก่อน
ครับ อ่า ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปันผลหรือมีกำไรแบ่งให้ลูกค้าเนี่ยประมาณ 18%
18%
18% ของเงินที่ซื้อกวาง
เงินที่ซื้อกวางก้อนเงินที่ลงทุนมา
ใช่อย่างเช่นสมมุติว่าซื้อ ก้าหนึ่งตัว 15,000 ปีหนึ่งก็ จะมีกำไรเนี่ยเหลือ
อืม
คืนให้กับสมาชิกเนี่ย 6,300 บาท
โอเค
ต่อตัวต่อปีแล้วเราทำสัญญาไว้10 ปีเลย
10 ปี
นะครับ 10 ปีก็รับปีละ 6,300 6,300 ไปเรื่อยๆแล้วพอครบสัญญาปุ๊บถ้าอยากจะขายกวางคืนเนี่ยเราก็รับซื้อกลับคืนมา
อ่า อ่า
หรือถ้าไม่ขายกวางคืนก็เปลี่ยนสัญญา
อ่า
ต่อสัญญาต่อไปเราก็เปลี่ยนกวางที่มันมีอายุแก่แล้วเนี่ย
ครับ
10 กว่าปีเนี่ยมาเป็นกวางสาวให้ใหม่ก็เริ่มต้นสัญญากันใหม่
อืม 10 ปีนี่คือทางนี้รับประกันชัวร์
รับประกันรับประกัน
แต่ถ้าอยากต่อสัญญาก็ได้หรือไม่อยากจะลงทุนทำต่อ
ได้ ก็ขายกวางกลับมาให้เราใช่ใช่ใช่
ก็ขายได้ โอ้โหสบายสบายเลย
ใช่แล้ว
สบายใจเลย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเรารับประกันเรื่องกวางเจ็บกวางป่วยแล้วก็กวางตาย
อืม
คือถ้าเจ็บป่วยตายเราเคลมเปลี่ยนให้เลย
อืม
อ่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะผมสรุปอย่างนี้นะเป็นตัวแทนท่านผู้ชมนะฮะ
อ่า
ถ้าใครจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนที่จะเลี้ยงฟาร์มที่นี่นะฮะนะไม่ต้องมาเลี้ยงไม่ต้องทำคอกไม่ต้องมีคนงาน
อ่า ใช่ใช่
นะฮะ ก็สามารถที่จะปันผลได้รายปีเอาเงินมาลงทุนแล้วก็บอกเลยว่าเอากวาง
ใช่ ใช่ใช่ พันธุ์อะไรกี่ตัว
พันธุ์อะไร กี่ตัว
อ่า
นะแล้วคุณก็สามารถที่จะมาเยี่ยมกวางได้
อ่า ใช่
พาครอบครัวมาได้
ใช่
แล้วก็มาแคมป์ที่นี่ก็ได้กางเต็นท์ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่มาพักผ่อนได้
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยได้หมดเลยได้หมดเลย
สิ้นปีรอรับเงินได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่สิ้นปีก็มี กำไรในส่วนของผลผลิตที่ออกมา
ของเขา
ของกวางใช่ใช่ซื้อกี่ตัวก็ได้ตามตัว
อืม อืมอืม
เขาซื้อกี่ตัวเราก็ให้ตามตัวไปนะครับใช่ครับ
ให้ตามตัวไป ถามนิดนึงไอ้ธุรกิจเนี้ยนะฝากเลี้ยง
ครับ
กวางเนี่ย
ครับ
มีทำกันเยอะไหมอ่ะ
รู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยมีที่ชุมชนกวางไทยเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่า
เจ้าเดียวในประเทศเลย
เจ้าเดียวในประเทศ
ใช่ใช่
แล้วที่เขาเลี้ยงกันทั่วไปอะฮะ
ส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงเป็นฟาร์มของตัวเอง
ฟาร์มตัวเองซื้อขาดไปเลย
เป็น ซื้อขาดไปเลยแล้วก็เราก็มีสมาชิกอีกส่วนหนึ่งคือซื้อแล้วเอาไปเลี้ยงเองแล้วก็เราก็มีสัญญารับซื้อผลผลิต
อืมอืม อืม
ซื้อลูกซื้อลูกซื้อเขากวางอ่อนกลับคืนมา
อืม
แต่นั้นคือเขาพร้อมไงเขามีคอกเองเขาลงทุนเลี้ยงเองมีคนงานมีแปลงหญ้ามีแหล่งอาหารทั้งหมด
ครับ ครับ
แต่ที่นี่สำหรับคนไม่พร้อม
อืม
แต่อยากทำเกษตร
อืม
แล้วก็ได้ท่องเที่ยวด้วย
อืม
นะฮะครอบครัวมีความสุขมาเที่ยวบรรยากาศอย่างเงี้ยนะฮะยิ่งหน้าหนาวอากาศดีนะ
มีห้องพักให้ด้วย
มีห้องพักให้หรือว่า
แต่ห้องพักไม่ได้ฟรีแต่ให้บริการรองรับสมาชิก
ใช่ใช่แต่ก็
แต่ก็ราคาย่อมเยา
ใช่เสียค่าใช้จ่ายแค่ช่วยเรื่องค่าน้ำค่าไฟกันนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องแม่บ้านเรื่องอะไรต่ออะไรแค่นั้นเองนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็มาตั้งแคมป์ได้นะมากางเต็นท์มาทำกิจกรรมแคมปิ้งอะไรได้หมดเลยเพราะที่เรากว้างใช่ใช่ใช่
ได้หมดเลยโอ้โหเบ็ดเสร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ใช่
อ่ะมาไฮไลท์นะครับสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะชอบจริงๆชอบทุกอย่างนะแต่ชอบที่สุดมีอยู่อย่างหนึ่งนะฮะเรื่องมันมีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับกวางเนี่ยแหละ ที่ อาหนุ่มบอกว่า เป็นเจ้าเดียวในโลกจริงหรือไม่
ใช่ใช่ใช่
อ่า
คือ สมาชิกนะหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยก็อยากจะทราบว่าเอ๊ะเลี้ยงไปแล้วเอาไปทำอะไร
ครับ อืมอืมอืม
ใช่ไหมเราเลี้ยงกวางเนี่ยนะครับหลักของเราเลยเนี่ยเราผลิตเป็นอาหารเสริมนะครับ
อืม
เราผลิตเป็นนี่เดี๋ยวให้ดู
อ่าไฮไลท์ไฮไลท์
แบบนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลย
ครับ
อันนี้คือซุป กวางสกัดผสมเขากวางอ่อนนะฮะเพราะว่าในส่วนของกวางเนี่ยและเขากวางอ่อนเนี่ยมันมีตำรายาของจีนเนี่ยแล้วก็ทางเอเชียเนี่ย นะเขาทำกันมาเป็นหลายพันปีแล้ว 2-3 พันปีแล้วแต่เราเลี้ยงในประเทศเนี่ยนะครับเราก็จะได้กวางที่มีคุณภาพในเขตร้อนนะฮะซึ่งเขากวางเนี่ยเราไป search ดูในเน็ตได้แล้วใน Google จะได้เลยว่าเขามีคุณสมบัติอะไรบ้าง
อืม
แต่เราเนี่ยผลิตออกมาในรูปของซุปกวางสกัดเนี่ยเพื่อที่ให้ผู้บริโภคเนี่ยดื่มได้ง่ายขึ้นมัน concentrate แล้วดูดซึมได้ง่ายกินแล้วทำให้ได้รับ คุณประโยชน์ของเขากวางอ่อนเนี่ยกับเอ็นกวางหรือว่าเนื้อกวางหรือว่าไอตัวกวางทั้งหมดที่ผลิตอยู่นี้เนี่ย
ครับ อืม
ได้ครบ
ได้ครบ
100% ใช่ใช่
อ่า แล้วที่สำคัญเนี่ยนะ ไม่มีใครผลิต
ใช่เราเป็นเจ้าเดียวที่ผลิตตัวนี้ออกมาแล้วก็มีอย.รับรองแล้วก็พร้อมที่จะทำส่งออก
อ่า มีจดสิทธิบัตรอะไรไหม
เรียบร้อยทุกอย่างครบหมดเลย
เรียบ หมดเลย
เจ้าเดียวในประเทศไทยแล้วก็เจ้าเดียวในโลกด้วยที่ทำเป็นแบบ
อ่ะ
concentrate แบบนี้นะฮะรับรองได้นะครับ
อ่า ครับ
ไม่มีใครทำแบบนี้นะครับ
ขอย้ำนะว่าสินค้าที่อยู่ในมือผมนี่นะ เมื่อกี้ทราบข่าวว่าหมดแล้วด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่
หมดไปหลายล็อตแล้วแล้วตอนนี้ก็หมดแล้วแล้วก็โรงงานเลื่อนการผลิต
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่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 
ใช่ไหม ตอนนี้มีอยู่กับผมที่ <laughs> 4 ขวดนะ4 ขวดนะ
อ่า
เพราะทางบริษัทนี้ก็หมดแล้วนะฮะ
ครับ
อือหือ
ก็เดี๋ยวล็อตใหม่ล็อตใหม่ ก็วันที่15เนี่ยเสร็จแล้ว
ครับ เสร็จแล้ว
ก็ส่งให้ลูกค้าได้แล้ว
อ่า
ที่ลูกค้าที่จองไว้ก็ส่งให้ได้แล้วนะครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ใครสนใจก็ติดต่อไปทางคุณเอเลย
อ่า
หรือว่าจะสนใจยังไงก็เนี่ยคุณเอก็ เหมือนกับ
เอาทางผมเลยใช่ไหม <laughs>
คุณเอนี่ก็เหมือนกับคนกันเองแล้วนะครับนะฮะติดต่อทางคุณเอได้นะครับนะครับ
ได้ได้ อ่า ได้เลยโอ้วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ได้เที่ยวชมบรรยากาศได้ความรู้หลากหลายนะฮะแล้วก็ ใครที่ดูอยู่นะฮะก็อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการ ฟาร์มกวางฝากเลี้ยงนะฮะก็น่าสนใจนะฮะลงทุนก็หลักหมื่นก็ได้แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็มีผลตอบแทนนะฮะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ใช่
นะครับ 18% ใช่ไหม
ใช่ครับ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 
ประมาณนี้นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากอนุมมากๆขอบคุณอนุมมากๆนะที่ให้ความรู้อะไรพวกนี้ขอบคุณนะครับ
ใช่ได้ได้ ได้ได้สวัสดีครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ